Flex Delivery Fin from Home.
สวัสดีครับ FJ ต้นนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีเลยนะครับ ว่าตอนนี้ FlexConnect ของเราเนี่ยมีกิจกรรมดีๆนะครับนั่นก็คือ Flex Delivery นั่นเองครับ ที่จะส่งอาหารพรีเมียมถึงมือทุกๆคนเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้นก็อยู่กับอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่ถือว่าพรีเมียมมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือทักคาวี่นะครับ จะมีเมนูอะไรบ้างเนี่ยตามต้นมาเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าร้านนี้เมนูเขาเนี่ยเยอะมากๆด้วยนะครับ แค่เปิดมาหน้าแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่าเราสามารถเลือกเนื้อสัตว์ได้ ไม่ว่าจะเป็นไก่หมูหมูสามชั้นนะครับรวมถึงซีฟู้ดนะฮะเราก็สามารถเลือกสิ่งที่เราต้องการได้ สมมติเราเลือกนี้ได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เรา add on ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวญี่ปุ่น เป็นยากิโซบะก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นชีสมอสซาเรลล่าชีสใครที่เป็นสายชีสเนี่ยต้องมาโดนเลยนะฮะมีเห็ดเข็มทองเห็ดออรินจินะฮะแครอทอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเราสามารถเลือกตรงนี้ add on เข้าไปได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะสั่งเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นจิมทัก The Original อันนี้ก็จะเป็นรสชาติ original เลยนะครับ อยากจะมีความเผ็ดเพิ่มขึ้นมานิดนึง ก็ขอสั่งเป็นแบบจิมทัก spicy ด้วยแล้วกันนะฮะ จะได้มาดูว่า 2 อย่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าสมมติว่ารู้สึกคอแห้งอยากจะกินซุปขึ้นมาเนี่ย ก็มีซุปให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้นจะสั่งเป็นซุปกิมจิครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าอาหารเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้วนะครับ หอมมากๆเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนครับ เพื่อความสะอาดของเรานะฮะ โอเค พร้อมลุยแล้วนะครับ ไก่ป๊อปเนี่ยนะฮะมันน่ากินมากๆเลย ต้นเนี่ยจะเอาไก่ป๊อปมาใส่เข้าไปในจิมทัก The Original เลยนะครับโอ้โหเราลองใส่แค่นี้ดูก่อนนะครับ มันก็จะมีวุ้นเส้นนะครับ มีไก่แล้วก็มีพวกเป็นแครอทเป็นพริกเป็นผักอะไรเงี้ยนะครับโว้ ดีมากวุ้นเส้นนุ่มๆกับไก่กรอบๆนะครับเข้ากันมากเลย มันมีความเหนียวนุ่มอ่ะดี จริงๆต้นอยากกินทุกอย่างให้มันอยู่ในคำเดียวกันเลยอ่ะคือต้นไม่มีปัญญาในการที่จะคีบขึ้นมาได้อยู่ต้นนี้แหละ ตอนนี้นะครับเราก็มาที่เมนูถัดไปของเรานะครับนั่นก็คือ ซุปกิมจินะฮะเห็นควันไหมครับเนี่ยรับรองว่าถ้าต้นใส่เข้าปากไปเนี่ยพองแน่นอน ขออนุญาตนะคนที่ต้องมากินยั่วอะไรแบบนี้คือจริงๆแล้วไม่ถนัดเลย กินแล้วนะ อร่อยมาก มันเข้มข้นมากเลยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าผักที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเปื่อยมากอะเรากินเข้าไปปุ๊บแบบมันแทบละลายในปากแล้วอะแนะนำนะครับว่าถ้ามาร้านนี้เนี่ยก็อย่าลืมสั่งซุปกิมจิด้วยนะครับ
อยากให้ใครมากินด้วยเนี่ยถ้าเลือก FJ มาได้หนึ่งคน
นะครับ เพราะว่า FJ นะเนี่ยหน้าเขาเกาหลีอยู่แล้วไงเขาอาจจะแบบมีความเชี่ยวชาญทางด้านอาหารเกาหลีพี่อยากจะบอกนะว่านะพลาดอะ คำเดียวสั้นๆเลยคือพลาดนะครับ แต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะกินแทนทุกคนเองนะครับรวมถึง FJ คนอื่นด้วยนะครับ เมนูที่อยู่ข้างหน้าต้นเนี่ยก็คือจิมทัก spicy นะครับ จิมทักจานนี้นี่เอง แซ่บ อีหลีเฮ้ยคนเกาหลีเวลาเขากินเขาต้องบอกว่าอะไรโอ้เอาจริงๆคือลองกิน original เมื่อกี้มันยังมีความแบบเผ็ดเล็กๆเหมือนกันนะนิดนึงอ่ะหรือว่าคิดไปเองวะลองมาชิมดูหน่อยแล้วบอกต้นหน่อยแล้วกันต้นเนี่ยจะสามารถทนรับกับความเผ็ดนี้ได้มากแค่ไหนต้นขาดไม่ได้จริงๆสำหรับไก่ป๊อปนะฮะโอ้เราอ่ะต้องคนมันก่อนให้มันเข้าเนื้อ พริกนะครับแสดงถึงความ spicy ของจานนี้จริงๆครับแครอทนะครับกินแล้วสุขภาพดีนะครับเห็ดนะครับกินแล้วสุขภาพดีนะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับกินแล้วน่าจะดีครับ คำแรกนะต้องใส่เข้าไปเลยนะ อร่อยนะมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะครับคิดว่าจะเผ็ดกว่านี้ โว้ เริ่มมาเว้ยเริ่มมาถ้าใครเผ็ดก็ลองกินแครอทได้มันน่าช่วยได้นิดนึงหรือว่ากินกิมจินี้ก็ได้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับต้นก็ได้ลองชิมไปแล้วนะครับทั้ง2รสเลยไม่ว่าจะเป็นจิมทัก The Original กับจิมทัก Spicy นะครับโดยส่วนตัวต้นแล้วเนี่ยต้นเลือกที่จะชอบนะครับจิมทัก The Original มากกว่านะครับเพราะว่าต้นเป็น beginner จริงๆครับสำหรับเรื่องความเผ็ดเนี่ยต้นแบบกินเผ็ดได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองแบบต้นเนี่ยก็ลองสั่งเป็น The Original ก่อนก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบรสจัดเนี่ยก็มาทางนี้ได้เลยนะครับไม่ติดตอนที่กินอยู่เนี่ยต้นก็นึกได้นะครับว่ามันมีอีกเมนูหนึ่งที่ต้นอยากจะกินมากๆเลยนะครับแต่ว่าคงกินที่นี่ไม่ไหวแล้วนะฮะก็เลยคิดว่าจะสั่งกลับบ้านดีกว่านะครับข้าวหมูผัดซอสคาลบี้กับไก่กรอบซอสเกาหลีครับนี่แหละครับเป็นเมนูที่ต้นเลือกมานะครับที่จะสั่งกลับบ้านวันนี้ครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้นมากินอันนี้ต่อก่อนนะครับรับผิดชอบที่เราสั่งมาให้หมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้นคิดถึงคนหนึ่งมากเลยนะฮะคนรู้ใจของต้นเองนะครับในเรื่องการกินนั่นก็คือโคโปตูนของเรานะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรงนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยต้นก็ไม่อยากจะยั่วทุกคนให้มากกว่านี้แล้วนะครับต้นขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะลิ้มลองความอร่อยแบบต้นนะครับก็สามารถมากันได้เลยนะครับที่ร้านทักคาบี้นะครับเขามีหลายสาขามากเลยลองเข้าไปดูกันได้นะครับที่ Facebook ของเขานะครับทักคาบี้ไทยแลนด์ครับแต่ใครที่ไม่อยากออกจากบ้านไม่อยากเสียเงินเนี่ยนะครับก็สามารถร่วมกิจกรรม Flex Delivery ของเราได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน FlexConnect นั่นเองครับกติกาเนี่ยง่ายมากเลยครับเดี๋ยวต้นจะขึ้นให้ตามนี้นะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับบอกเลยว่าต้นอิ่มมากๆแล้วนะครับยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ